안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเม้าท์มอยกัน เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาว NATTY นะครับอีกหนึ่งไอดอลสาวชาวไทยที่ไปอยู่ในวงการ k-pop นะครับและในตอนนี้เนี่ยมีข่าวคราวขึ้นมาเกี่ยวกับการที่จะเดบิวต์อยู่ในวงเกิร์ลกรุ๊ปแล้วนะครับแฟนๆเนี่ยรอคอยอย่างใจจดใจจ่อกันเลย ในตอนนี้เนี่ยล่าสุดเลยนะครับทางค่าย S2 Entertainment ซึ่ง NATTY ในตอนนี้ก็อยู่ค่ายนี้ด้วยนะครับได้มีการออกมาเปิดรายละเอียดเกี่ยวกับวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ที่กำลังจะเดบิวต์ในเร็วๆนี้ ซึ่งในวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของทางค่าย S2 Entertainment นี้นะครับก็มี NATTY เนี่ยอยู่ในวงนี้ด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นข่าวคราวออกมานะครับว่า NATTY นั้นจะร่วมเดบิวต์อยู่ในวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นี้ของทางค่าย ซึ่งทางค่าย S2 Entertainment นะครับก็ได้บอกรายละเอียดเกี่ยวกับวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่จะเดบิวต์ในช่วงปีหน้าปี 2023 โดยได้บอกเอาไว้นะครับว่าวงเกิร์ลกรุ๊ปที่จะเดบิวต์จากทางค่าย S2 Entertainment นี้นั้น จะประกอบไปด้วย member ที่โดดเด่นมากๆ โดดเด่นในหลากหลายด้านมากๆเลย ไม่ได้โดดเด่นเพียงแค่หน้าตาหรือว่าความ visual เท่านั้น แต่ว่า member แต่ละคนในวงนั้นเนี่ยก็จะมีทักษะและก็มีเสน่ห์ที่มากมาย และนอกจากนั้น member แต่ละคนเนี่ยยังมีศักยภาพที่หลากหลาย สามารถที่จะทำอะไรเนี่ยหลากหลายมากๆเรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวของ member ในวงที่ all rounder ทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นร้อง เต้น แสดง แรปหรือว่าความ visual เองก็ตามนะครับ ทางค่ายเนี่ยยังได้เน้นย้ำไว้ด้วยนะครับว่า member แต่ละคนในวงนี้เนี่ยจะแสดงถึงเสน่ห์ที่มีความแตกต่างกันออกไป ซึ่งเป็น member ที่แบบว่าไม่เคยมีมาก่อนหรือว่าไม่เคยเห็นที่ไหนในวงเกิร์ลกรุ๊ปแบบนี้มาก่อนเลยใน K-POP นะครับแค่คำโปรยรายละเอียดต่างๆของเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่จากทางค่าย S2 Entertainment เนี่ยก็น่าติดตามมากๆแล้วนะครับ และดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยก็จะตรงกับอีกหนึ่งสาวนะครับนั่นก็คือ NATTY นั่นเอง ซึ่งก็เป็น all rounder ไม่ว่าจะร้อง เต้น การแสดงบนเวที หน้าตาสวย visual จัดเต็มนะครับ รวมไปถึงสามารถที่จะแรปได้ด้วยเนี่ยก็ปังมากๆ เหมาะกับ NATTY มากๆเลย แฟนๆก็บอกว่ารายละเอียดของวงนี้เนี่ย NATTY ต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอน เพราะว่าตรง type ทุกอย่างเลยจริงๆ ต้องมารอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันแน่ member ในวงนี้จะมีกันครบ 5 คนอย่างที่เคยออกในรายการของทางเยอรมันหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องมารอดูกันนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยในตอนนี้ดูเหมือนว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้เกี่ยวกับ NATTY จะเป็นหนึ่งใน member ของวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่นี้จาก S2 เนี่ยดูเหมือนว่าแทบจะ 100%แล้วนะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยมั่นใจมากๆว่า NATTY ได้เดบิวต์ในวงเกิร์ลกรุ๊ปแน่นอนสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ NATTY นะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง กับรายละเอียดของวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่จาก S2 ที่เปิดรายละเอียดออกมาว่าเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่นี้จะมีทักษะที่ครบเครื่องมากๆ แล้วก็มีทุกอย่างเนี่ยที่แตกต่างไปจากวงเกิร์ลกรุ๊ปวงอื่นในวงการตอนนี้ และคิดว่าคำโปรยนี้เนี่ยเหมาะสมกับ NATTY ของเราหรือเปล่าเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วก็มารอเป็นกำลังใจให้กับ NATTY กัน มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆแล้วในตอนนี้นะครับที่จะได้เดบิวต์อยู่ในวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่จากค่าย S2 Entertainment มารอติดตามแล้วก็มารอเป็นกำลังใจให้กับ NATTY กันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ NATTY ให้ทุกคนได้ติดตามกันเพียงเท่านี้ หากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม เราจะรีบนำมาทำคลิปแชร์ให้ทุกคนฟังเลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง